ขอกราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็มีเหรียญนะครับมีแบงค์นะครับ 1,000 บาทนะครับ ที่จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากนะครับเหรียญแบงค์นี้นะครับ เป็นแบงค์ ที่มีมูลค่าทางการตลาดที่สูงนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงอยากขอให้เพื่อนๆ FC นะครับ ตั้งใจดูคลิปนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลกับรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเป็นนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็นะครับ รายละเอียดนะครับ ในส่วนของพวก ตัวเลขตัวอะไรอย่างนี้นะครับ เราอาจจะไม่ต้องได้พูดถึงกันมากนะครับคิดว่า น่าจะทราบ เหมือนกันทุกคนนะครับ ก็คือรายละเอียดในนี้นะก็คือในส่วนของเลขหมวดนะครับ เลขหมวด นี่ก็จะเป็นในส่วนของเลขหมวด นะครับ ที่เขาว่าเลขหมวดหายากอะไรเนี่ยดูกันตรงนี้นะครับ เลขหมวดหายากเนี่ย มาดูที่ตรงนี้ พวกเลขหมวดพวกอะไรเนี่ย ที่เขาบอกว่าเลขหมวดหายากตัวเลขตองอะไรเงี้ยดูกันตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมือใหม่ นะครับ แล้วก็พวกลายเซ็นหายากก็คือลายเซ็นตรงนี้ ลายเซ็นตรงนี้นะครับ เป็นผู้ว่ารัฐมนตรีนะครับ กระทรวงการคลังแล้วก็ผู้ว่าการธนาคารของประเทศไทย แบงค์นี้นะครับ ถ้าคุณพลิกกลับมาดูที่ด้านหลังเนี่ยโห เรียกว่า เก่าแก่แล้วก็หายากมากเลย เป็นในส่วนของ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะครับ หรือรัชกาลที่ 5นะครับ มีพระบรมรูปทรงม้าด้วยนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอนุสาวรีย์นะครับ ที่ถูกทำขึ้นมาแล้วก็ถ่าย ออกมาเพื่อนะครับ ประดับ แบงค์นะครับ ให้เป็นแบงค์ที่มีเรื่องราวนะครับ เรื่องเล่านะครับ ของร.9นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวเลขที่เขียนว่านะครับ ตัวฐานปลอมแปลงธนบัตรนะครับ น่าจะใช่ ใช่ แบงค์พันเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะครับ ว่าเขาก็มีมูลค่าของเขา ในตัวอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าจะให้ราคามันแพงขึ้นไปอีกเนี่ยจะต้องเป็นแบงค์ที่มีลักษณะคำว่า ให้ทุกคนนะครับพลิกกลับมาดูที่ด้านหน้านะครับ จะต้องมีคำว่าตัวอย่างนะครับณบริเวณตรงนี้นะครับ ตัวอย่างจะตั้งอยู่ตรงนี้และตัวเลขเนี่ย ตัวเลขที่เป็นตรงนี้ จะเป็นเลขตองศูนย์นะครับ จะเป็นตัวเลขตองศูนย์นะครับ ถึงจะมีราคานะครับ พุ่งสูงครับ มากกว่า 1,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นแบงก์ปกติเนี่ย ไม่ต้องเอามาขายผมก็ได้นะครับ มีราคาอยู่แล้วนะครับ เป็นแบงค์พันนะครับ สามารถซื้อของได้เลย แต่ถ้าเป็นแบงค์ที่มีคำว่าตัวอย่างเลขตอง เลขตอง เลขตองนะครับ มันก็จะมีราคาแพงขึ้นไปอีก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ